สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะแคท อทิติยาค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ จากค่าย Go Master Media ค่ะ ขอดนตรีเพิ่มอีกนิดนึง โอ้โห นี่แบบว่าแดนเซอร์ขอแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วย ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากจีบก็มาจีบเลยนะคะ ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากได้เบอร์โทรและเดี๋ยวจะบอกนะคะ ชุดอาจจะไม่เอื้อนะ แต่ว่าถ้าหากว่าได้ใส่กางเกงมานี่แบบว่าไฟแลบอย่างที่พิธีกรพูดเลยนะจะบอกให้ ค่ะ ลองคิดดูให้ดีหากวันนี้นั้นมีคู่ใจ จะคิดทำอะไรมีคนนะ เดินควงคู่กันไปไม่ต้องกลัวว่าใครจะแซวก็เป็นปลาท่องโกไม่ยอมแกะ แต่นี่มันยังไม่มีหรือคิดว่าเรามีคู่ใจ เริ่มเลยกันไปว่ามีแฟนแล้วขอโทษโสดอยู่นะคะอยากจีบก็มาจีบเลยนะคะ ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากได้เบอร์โทรและเดี๋ยวจะบอกนะคะ คนที่ควงคู่ไปบอกเอาไว้แล้วไม่ต้องถามมีพ่อคอยติดตามและดูแล ตอนนี้เพื่อนมากมายคอยกดไลค์กดฟังกดแชร์คู่ใจคนที่แท้ยังไม่เจอ แต่นี่มันยังไม่มีหรือคิดว่าเรามีคู่ใจ แล้วเลยกันไปว่ามีแฟนแล้วขอโทษโสดอยู่นะคะอยากจีบก็มาจีบเลยนะคะ ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากได้เบอร์โทรและเดี๋ยวจะบอกนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับเพลงขอโทษโสดค่ะของแคท อทิติยานะคะ กดเข้าไปเลยใน YouTube หรือว่าทาง Facebook นะเพิ่มกันเป็นเพื่อนได้ค่ะ ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากจีบก็มาจีบเลยนะคะ ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากได้เบอร์โทรและเดี๋ยวจะบอกนะคะ ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากจีบก็มาจีบเลยนะคะ ขอโทษโสดอยู่นะคะอยากได้เบอร์โทรและเดี๋ยวจะ บอกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะแคท อทิติยาค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จากค่าย Go Master Media ค่ะ เพลงที่จบไปนะคะ ชื่อเพลงว่าขอโทษโสดค่ะนะคะ แล้วก็มีหลายๆผลงานเพลงเลยไม่ว่า